ตอนที่ 9 ว่าที่คู่หมั้น ณ คาเฟ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านประจำที่ตินามักจะมาสิงสถิตอยู่เหมือนในทุกๆครั้ง เขานั่งอยู่หน้าจอแม็กบุ๊กตัวเก่ง สายตาจ้องมองแต่หน้าจอ นิ้วมือทั้ง10นิ้วกำลังกรีดกรายกดปุ่มแป้นพิมพ์อย่างชำนาญและคล่องแคล่ว เขากำลังรีบเขียนบทความสำหรับอาทิตย์นี้ให้กับสำนักพิมพ์ ซึ่งเขาเองที่ช้ามา1วัน เสียงประตูถูกเปิดออกมาพร้อมกับใครบางคนที่เข้ามาในห้องแห่งนี้ ตินาเงยหน้าขึ้นมามองผู้มาใหม่ ก่อนจะยักคิ้วให้เพื่อเป็นการเชิญให้เข้ามา โทษทีวะที่ไม่ได้เคาะประตู ไม่รู้ว่าแกกำลังทำงานอยู่ บุคคลมาใหม่เอ่ยขึ้นมาทันที เมื่อเห็นว่าตินากำลังนั่งทำงานอยู่ นั่งนั่งนั่ง ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ นี่กำลังจะส่งอีเมลพอดี พอพูดจบ อีกคนก็ทิ้งตัวลงนั่งเก้าอี้นวมตรงข้าม แกนัดฉันออกมามีอะไรวะ ทำไม ฉันอยากเจอแกบ้างไม่ได้หรือไงวะ คุณพิชา เพราะต้องมีอะไรนะสิ คนแบบแกถึงเรียกร้องอ้อนวอนหาฉันขนาดนี้ มีอะไรก็รีบๆพูดมา แกรีบเหรอ หมายถึง แกไม่ว่างอยู่คุยกับฉันนานๆเหรอ เปล่า ที่บอกให้รีบพูด เพราะฉันอยากรู้เรื่องที่แกจะพูดไง เออ แกรู้จักยายบอกก่อนนั่นได้ยังไงอะ หมายถึงพี่พีมเหรอ อืม ทำไม แกสนใจพี่สาวฉันหรือไง ตอบฉันมาก่อน เขาไม่ได้คิดจะจับแกใช่ไหม บ้า พี่น้องกันโตมาด้วยกันเว้ย งั้นเขาก็รู้สิว่าความจริงแล้วแกเป็นใคร อืม รู้ แล้วแกอยากรู้อะไรไหม ว่าพี่พีมาเป็นใคร ฉันมองหน้ามันก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ไอ้เพื่อนตัวดีมันยิ้มอย่างมีชัยเหนือฉัน ก่อนมันจะโน้มตัวเองเข้ามาจนปากของมันแทบจะอมใบหูของฉันอยู่แล้ว กระซิบอะไรวะ อยู่กันสองคน มันกระซิบให้ฉันฟัง พอได้ยินในสิ่งที่มันบอกเท่านั้นแหละ มันทำให้ฉันตกใจเหมือนกันกับสิ่งที่ได้ยินมา เฮ้ย จริงดิ เออ จริง ฉันจะโกหกแกทำไมวะ ถามจริง แกสนใจพี่พีมใช่ไหม เพราะที่ฉันสงสัยคือแกมาทำงานที่ TKK Group ทำไม ไม่รู้ว่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจ ปกติฉันก็ไม่เคยตามใครแบบนี้ ก็คงอย่างนั้นแหละมั้ง แกมีอะไรที่ฉันไม่รู้ใช่ไหม บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าแกคิดเล่นๆกับพี่พีมแล้วก็อย่าทำ คำถามและคำขู่ของมันทำให้ฉันแทบสะอึก จะให้พูดตรงๆได้ยังไงล่ะว่าฉันเคยขืนใจพี่สาวมัน มีหวังมันรู้มันคงเอาฉันตายแน่ๆ ฉันได้แต่ส่ายหัวไปมาเหมือนคนขี้ขลาด เออ วันก่อนฉันเจอแม่แกที่คอนโดด้วยว่ะ เขาถามหาแกด้วยนะ ว่าแกเป็นยังไงบ้าง ตายหรือยัง คำพูดของมันนั้นเหมือนมีดเป็นพานกรีดแทงหัวใจฉัน หน้าฉันตอนนี้ไม่บ่งบอกถึงอารมณ์ใดๆอีกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันล้อเล่นเอง ทำหน้าเอาซะฉันรู้สึกผิดเลย ฉันแค่เจอ แต่ไม่ได้เข้าไปทัก เพราะดูแม่แกก็ยุ่งๆน่ะ พูดถึงคอนโดที่แกอยู่ก็ดี พี่สาวแก หมายถึงคุณบก.อะ อยู่ที่นั่นด้วยเหรอวะ ชั้นไหน ห้องอะไรอะ แกนี่ไม่ค่อยสนใจเขาเลยเนอะ ถามได้ถามดี เออ อยู่ห้องตรงข้ามห้องฉันเลยวะ ห้องมุมน่ะ แกก็พอรู้พอใจยังคะ ไอ้คุณตีน ตินเว้ย ไม่ต้องลากเสียงยาว ฉันก็แค่ถามดู เห็นว่าอยู่ที่คอนโดเดียวกันไง ฉันตอบปัดๆไป ไอ้เพื่อนตัวดีฉัน มันชอบต้อนฉันให้จนมุม นานๆทีฉันจะเสียท่าให้มันนะ คอนโดนั้นเป็นคอนโดแม่ฉันเองแหละ และมันก็เป็นคนขอร้องให้ฉันไปคุยกับแม่ฉันเรื่องคอนโดนี้ เพราะตอนเปิดเฟสขายใหม่ๆ มันอยากได้ห้องมุม2ห้อง คือมัน1ห้อง และจองให้พี่สาวมัน1ห้อง ตอนนั้นมีลูกค้าต่างชาติเขาจองไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แม่ก็เลยไปขอคืนห้องนี้มาให้มันโดยเฉพาะ ผ่านไปหลายวันหลังจากวันนั้น ก็เป็นเช้าในวันศุกร์ของการทำงาน เอาจริงๆนะว่าหลายวันที่ผ่านมานี้ เขาเข้ามารายงานตัวที่ห้องทำงานฉัน ก่อนเขาจะไปชงกาแฟมาวางให้ฉันที่โต๊ะทำงาน ชงเสร็จ เขาก็ชงแก้วของเขาแล้วออกไปนั่งทานข้างนอก ในส่วนที่ทำงานในแผนกทีมบก.พิมพ์ รวมกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ บางทีฉันก็รู้สึกว่าเขาเป็นอะไร ทำไมไม่กวนประสาทฉัน แต่มันเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไหม ใช่สิ วันนี้ทำไมฟ้าใสยังไม่เอาหนังสือพิมพ์ฉบับวันศุกร์มาให้นะ คิดได้เช่นนั้น ฉันก็ยกหูโทรศัพท์ต่อสายไปที่แผนกทีมทันที ก้าวรับสายค่ะบก.เก้า พี่ขอใครก็ได้เอาหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้ให้พี่ทีนะ ได้ค่ะบก.รอสักครู่นะคะ ใครพอว่างบ้างตอนนี้ วานไปเอาหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้ไปให้บก.พิมพ์หน่อยสิคะ ณ แผนกสื่อสิ่งพิมพ์ คุณคะ ฉันจะมาเอาหนังสือพิมพ์ฉบับของวันนี้ไปให้บก.พิมพ์นะคะ ไม่ทราบว่าต้องติดต่อที่ไหน เป็นเด็กใหม่ทีมบก.พิมพ์เหรอครับ ชายหนุ่มรูปร่างดีหน้าตาดีเอ่ยถามออกมาอย่างสงสัย ใช่ค่ะ บก.อาร์ต หนังสือพิมพ์ TKK News เป็นบก.หนังสือพิมพ์อย่างนั้นเหรอ งั้นก็เป็นคนนี้สินะ ปกติคุณพิมพ์ให้ฟ้าใสเป็นคนมาเอาให้ไม่ใช่เหรอครับ วันนี้พี่ฟ้าใสลาค่ะ และคนอื่นๆก็ไม่ว่าง ฉันเลยอาสาเป็นคนมาเอาให้ บก.หนุ่มมองอีกคนด้วยสายตานิ่งๆ ไม่บ่งบอกอาการว่าภายในใจรู้สึกเช่นไร มันมีอะไรบางอย่างในตัวผู้หญิงคนนี้ หรือว่าเราคิดมากไปเองวะ เดอะควีน ทุกคนย่อมเหมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งอาจแสดงออกให้คนอื่นเห็น อีกด้านอาจมีแค่ตัวเองที่เห็น ซึ่งด้านที่มีแต่ตัวเองที่เห็นนั่นแหละ จะเป็นด้านที่เราเองก็ไม่รู้จักตัวเองได้เลย เพราะไม่มีใครเป็นกระจกคอยส่องสะท้อนให้เรามองเห็นว่าเรานั้นเป็นเช่นไร ฉันตอนนี้ที่เหมือนคนตามืดบอด ที่มองอีกด้านของตัวเองไม่ออก แปลความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ หากจะมีใครก้าวข้ามผ่านเข้ามาในเหรียญด้านนี้ของฉัน และแปลความหมายที่ซ่อนอยู่ ที่มีให้ฉันได้รับรู้และเข้าใจมันก็คงจะดี หัวใจเป็นอะไรที่ยากกว่าสิ่งอื่นใด แม้มันจะอยู่ในร่างกายของเรา แต่เรากลับไม่รู้จักมันได้ดีเลยสักครั้ง คุณเคยคิดไหมว่าความรู้สึกเราที่มีต่อคนคนหนึ่งมันคืออะไร อะไรจะมาการันตีว่านี่มันใช่ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ฉันได้ทำตามแฟนคลับคนหนึ่งที่เขาเคยแนะนำมาว่าให้ลองตามหาคนคนหนึ่งที่เขาอาจเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตฉัน และตอนนี้ฉันก็ได้พบเธอแล้ว ซึ่งมันแปลกแปลกที่ฉันอาจจะรู้สึกกับเธอแบบที่ไม่รู้ว่ามันคือความรู้สึกแบบไหน แต่มันพิเศษและรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ๆเธอคนนั้น ฉันชอบเธอไหม ฉันไม่รู้ หัวใจของฉันมันว้าวุ่นนัก เมื่อเธอคนนั้นดูพยายามที่จะหนีออกห่างจากฉันไป บางทีความผิดที่ฉันเคยทำไว้กับเธอ มันอาจจะยากเกินกว่าที่เธอจะให้อภัยกัน รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของบรรณาธิการสาว เมื่อเธอได้อ่านคอลัมน์ประจำของเธอ เธอรู้สึกว่าคำแนะนำของเธอคงมีผลไม่น้อยต่อเดอะควีน แค่คิดว่าเธอเป็นส่วนเล็กๆของเขา ที่เขาคิดถึงเธอก็มีความสุขแบบบอกไม่ถูก ดีใจที่เขาเอาคำแนะนำของเธอไปใช้ดู แค่อ่านบทความไร้สาระแบบนั้น คุณถึงกับต้องยิ้มขนาดนั้นเลยเหรอ เธออย่ามาว่าหรือตำหนิคนอื่นแบบนี้นะ ดูตัวเองก่อนเถอะว่าดีพอหรือยังก่อนจะว่าให้คนอื่น นักเขียนแบบนั้นน่ะนะ คุณสนใจด้วยเหรอ คนที่เอาแต่เขียนอะไรไร้สาระ คนที่ไม่เคยเชื่อในความรัก คนที่ตายด้านเรื่องความรู้สึกและหาความสุขด้วยเงินทอง คนแบบนั้นน่ะนะ คุณติดตามผลงานเขาได้ไง นั่นมันเรื่องส่วนตัวของเขา แต่เรื่องผลงานและความสามารถเธอไม่รู้ก็อย่ามาว่าให้คนอื่น นอกจากเขาจะเป็นนักเขียนแล้ว เขายังเคยเป็นผู้กำกับ และตอนนี้เขาก็เป็นโปรดิวเซอร์ กำลังทำหนังที่เขาเขียนบทเอง คนแบบเธอไม่มีวันเทียบเขาได้หรอกจำไว้ เดอะควีน มันก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันมากหรอกนะ จำไว้ด้วย ออกไปได้แล้ว ฉันจะทำงาน ภาพที่ถ่ายไปวันนั้นจะส่งให้ฉันเมื่อไหร่ ได้ข่าวว่าช่วงนี้เธออู้งานนะ ชอบหายไปไหนช่วงบ่ายๆ อะไร อย่ามาระแวงฉันนะคุณ ฉันมีงานส่งให้คุณก็แล้วกัน ให้ฉันไปเสพสุขบ้าง จะเป็นไรอยู่แต่ในออฟฟิศน่าเบื่อจะตาย ทุเรศ ถ้าฉันจับได้ว่าเธอออกไปทำเรื่องอุบาทว์อุบาทว์แล้วก็ ฉันไล่เธอออกแน่ รออยู่นะ จับให้ได้ล่ะ แต่ระวังจะเป็นตัวคุณเสียเองนะที่ฉันจะทำเรื่องแบบนั้นกับคุณ ในห้องนี้ก็เป็นส่วนตัวดีนะ ว่าไหมคะ คุณบก.โต๊ะเอย เก้าอี้เอย โซฟาเอย คงฟินดี ออกไป ฉันไล่ตะเพิดเขาออกไปจากห้องทำงานของฉัน ฉันแทบจะปี๊ดแตก กล้าดียังไงว่าให้เดอะควีนของฉัน แค่เล็บขบของเดอะควีนเธอก็ไม่มีทางเทียบได้ อีกอย่างมาพูดเรื่องแบบนั้นกับฉันได้ยังไง ฉันได้แต่ภาวนาว่าฉันจะเจอใครสักคนที่จะเป็นคนช่วยฉุดดึงฉันออกมาจากขุมนรกขุมนี้ได้สักที เสียงไลน์ดังขึ้น ฉันมองหน้าจอโทรศัพท์ แม่ชอบนัดฉันทานข้าวแบบนี้ประจำ เพราะฉันไม่ค่อยได้กลับบ้าน ณ AT Queen Hotel โรงแรมหรูระดับ5ดาว ตึกสูงใจกลางเมืองติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ฉันเดินเข้าไปยังห้อง VIP ตามที่แม่บอก ก่อนจะพบว่ามีคนนั่งอยู่ในนั้นแล้ว3คน หนึ่งในนั้นแน่นอนว่าคือแม่ของฉัน ส่วน2คนที่นั่งข้างๆกันนั้น คนหนึ่งเป็นผู้หญิงหน้าตาคมสวย ดูน่าเคารพน่านับถือ แล้วยังดูมีอำนาจบารมีน่าเกรงขาม ส่วนผู้ชายอีกคนผิวเข้มนิดหน่อย การแต่งตัวดูสุภาพ แต่บางทีในแววตาของเขาก็ดูเจ้าเล่ห์นะ สวัสดีค่ะ ขอโทษที่มาช้านะคะ ฉันยกมือไหว้สวัสดีทุกคนในห้องนั้นก่อนจะนั่งลงข้างๆแม่ของฉัน ไม่เป็นไรจ้ะ น้าเองที่มาก่อนเวลานัด หนูพิมพ์ใช่ไหมคะ หน้าตาน่ารักและสวยเหมือนที่คุณแม่ของหนูคุยไว้เลย ขอบคุณค่ะ พรีม นี่คุณอัมพา เจ้าของโรงแรมนี้ และเป็นเจ้าของคอนโดรวมถึงโครงการบ้านจัดสรรอีกหลายที่ และเป็นเพื่อนของแม่เอง จ้ะ เรียกน้าว่าน้าอำก็ได้นะหนูพรีม เราคนกันเอง ส่วนนี่ตาไรวินเป็นลูกชายน้าเอง สวัสดีครับคุณพรีม ผมไรวิน เรียกวินก็ได้นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ พอดีคุณป้าเล่าเรื่องคุณพรีมให้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้ว ว่าคุณพรีมเป็นบก.นิตยสารแฟชั่นอยู่ที่ TKK Group ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าคุณจะเก่งมากขนาดนี้ ผมชื่นชมจริงๆ ขอบคุณนะคะ คุณวินก็ชมเกินไป พรีมยังต้องใช้เวลาและประสบการณ์อีกมากค่ะ คุณอัมพาตันจิรากูล เป็นผู้บริหารบริษัท AT Queen Group ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ระดับต้นๆของประเทศ ส่วนไรวินเท่าที่ฉันรู้ เขาคือลูกชายของคุณอัมพา และก็เป็นหนึ่งในผู้บริหารของ AT Queen Group และเขาก็เหมือนแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาสนใจฉันซะด้วยสิ ถ้าจะให้พูดตามตรง ที่วันนี้ทั้งสองครอบครัวนัดกันก็คือ การทำให้ฉันและคุณไรวินได้เจอกันนั่นแหละ มันเป็นความต้องการของทั้งสองครอบครัว ที่พวกท่านเห็นว่าเหมาะสมกัน และต้องการให้พวกเราเป็นทองแผ่นเดียวกัน พูดตามตรงเลยนะคะ ตวินบอกว่าชอบหนูพรีมมากๆเลย และอยากจะลองศึกษาดูใจกับหนูพรีมดู เห็นว่าหนูพรีมยังไม่มีแฟนใช่ไหม ติดอะไรไหมจ๊ะ คือพรีมว่าลองรู้จักกันไปก่อนจะดีกว่าค่ะ คือพรีมยังไม่อยากจะคิดเรื่องนั้นเลยค่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมรอได้ เราเรียนรู้กันไปไม่เสียหายครับ ดีเสียอีก เพราะผมจะได้รู้จักว่าที่คู่หมั้นของตัวเองให้ดีพอเสียก่อนจริงไหมครับคุณป้า จริงจ้ะ เอาแล้วสิ อยู่ๆ ฉันก็กลายเป็นว่าที่คู่หมั้นเขาเฉยเลย นี่คุณพ่อคุณแม่ก็แอบคุยกันก่อนหน้านี้แล้วสินะ แต่ถึงยังไงคุณไรวินก็ไม่ได้แย่เลย ต้องรอดูว่านิสัยและทัศนคติของเราสองคนจะไปในทางเดียวกันได้ไหม ถ้ามันคลิก ฉันเองก็ไม่ขัดความต้องการของครอบครัวหรอกนะ ดีเสียอีกที่ฉันจะได้พ้นจากคนคนนั้นเสียที ถ้าฉันมีใครเป็นตัวเป็นตนขนาดนี้ เขาคงไม่กล้ายุ่งอะไรกับฉันอีก ตอนที่10 หึงมากไปหน่อย ในห้องนอนที่มืดสลัว ร่างสูงนั่งมองรูปในโทรศัพท์มือถือที่ลูกน้องคนสนิทของเธอส่งมาให้ดู คุณเขาทำงานในเอทีควีนโฮเทล เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและเป็นคนสนิทของเธอ หรือจะเรียกว่าเป็นมือขวาของเธอเลยก็ว่าได้ ที่เธอส่งให้เขาแฝงตัวเข้าไปทำงานในนั้น ฉันมองรูปชายหญิงที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ด้วยอาการสั่นเทาเพราะความโกรธ ไม่รู้สิว่าจะรู้สึกแบบไหนก่อน แต่ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตาม ใครหน้าไหนก็อย่ามายุ่งกับผู้หญิงของฉัน โดยเฉพาะไอ้ไรวิน ฮัลโหล พิรมนพูดค่ะ นั่นใครคะ ผัวเธอไง เธออย่าคิดนะว่าจะเอาคนอื่นมากัน มาทำให้เธอหนีจากฉันพ้นนะ เลิกคิดที่จะมั่นกับมันซะ เพราะฉันคนเดียวเท่านั้นที่ต้องเป็นผัวของเธอ ถ้าไม่เชื่อ ฉันจะบอกเรื่องของเราให้ไอ้ผู้ชายคนนั้นรู้ ดูสิว่ามันยังจะรับได้ไหม ที่ได้กินของเหลือเดนจากฉัน แก ฉันกดตัดสายไปก่อนที่ปลายสายจะพูดอะไร ฉันกำโทรศัพท์ไว้ในมืออย่างแน่น ก่อนจะเขวี้ยงมันกระแทกเข้ากับผนังจนแตกพัง อย่าหวังว่าจะมีความสุขกัน เธอจะเป็นของฉันคนเดียว ฉันกัดกรามแน่นเพราะความโกรธ ฉันคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่จริงๆ ฉันจะขวางทุกทางเพื่อไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นของคนอื่น ด้านของพีรมน ฉันบีบโทรศัพท์มือถือไว้ในมืออย่างแน่น น้ำตาคลอเต็มเบ้าพร้อมที่มันจะร่วงลงมาได้ทุกเมื่อ คนคนนั้นรู้เรื่องของฉันได้ยังไง ว่าฉันจะไปเจอครอบครัวของว่าที่คู่หมั้นมาในตอนเย็นนี้ จิตใจฉันแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันหวาดกลัวไปหมด คนคนนี้ยิ่งกว่าสัตว์ป่าที่ดุร้าย เขาพร้อมที่จะฆ่าและทรมานจิตใจใครสักคนได้ทุกเมื่อเมื่อเขาต้องการ ทำไม ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ทำไมฉันต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วย เสียงร้องไห้อย่างเจ็บปวดถูกปลดปล่อยออกมาอย่างช่วยไม่ได้ มันไม่ไหวแล้วจริงๆ เช้าวันทำงาน ร่างบางเดินเฉิดฉายเข้ามาอย่างมั่นใจ เพียงแค่เธอคิดว่าทุกๆวันคือวันที่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เรื่องเมื่อวานเธอก็แค่สลัดมันทิ้งลงขยะไปซะ ไม่มีอะไรที่ฉันต้องเอาเธอมาใส่ใจ เชอะ ฉันเดินตรงเข้าไปที่ห้องทำงานประจำตำแหน่งของฉัน อ้าย ฉันพยายามที่จะตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือจากคนข้างนอก อย่าเสียงดังสิคะที่รัก เดี๋ยวคนก็แตกตื่น น้ำเสียงนี้ยิ่งฟังยิ่งสะอิดสะเอียน เขากอดฉันจากด้านหลัง สองมือของเขาล็อกแขนและตัวฉันไว้ เขาพันธนาการฉันไว้ไม่ให้หลุดออกไปได้เลย หัวใจของฉันมันเต้นระส่ำด้วยความกลัว กลัวว่าเขาจะทำอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้ ขอกอดแบบนี้สักพักได้ไหม น้ำเสียงของเขาดูอ่อนลง ก่อนเขาจะกอดฉันไว้อยู่แบบนั้น การกระทำของเขาทำให้ใจของฉันก็อ่อนยวบ และหวนนึกถึงวันเก่า ก่อนที่เราเคยมีสัมพันธ์กันและกัน ซึ่งฉันเองพยายามที่จะลบความรู้สึกและความทรงจำนั้นออกไปจากหัวใจ ใช่ ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากจริงๆ มาทำไม น้ำเสียงแข็งๆของฉันกั้นใจถามเขาออกไป เขาคงไม่น่ามืดมาทำอะไรฉันในห้องทำงานนี้ใช่ไหม มาขอโทษ ขอโทษที่โทรไปว่าคุณเมื่อคืน ฉันแค่ขาดสติไปหน่อย คุณทำให้ฉันแทบเป็นบ้าเลยรู้ตัวบ้างไหม ใบหน้าของเขาซุกเข้าที่ซอกคอของฉัน และคอเคลียไปมาอย่างออดอ้อน อ้อมกอดของเขายังคงพันธนาการตัวฉันเอาไว้ เขาทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นทุกครั้ง ก่อนเขาจะปล่อยมือข้างหนึ่ง และเหมือนกำลังจะล้วงอะไรบางอย่างในกระเป๋ากางเกงของเขา นี่เช็คของคุณที่ให้ฉันไว้ในตอนนั้น ฉันไม่ได้ใช้มันหรอกนะ และไม่คิดจะใช้ด้วย ฉันเอามันมาคืนให้คุณ เพราะฉันไม่อยากให้เรื่องของเราต้องจบลง เพียงเพราะคุณใช้เงินนี้ซื้อความผิดพลาดนั้น ฉันเอางานมาส่งคุณด้วย แฟลชไดรฟ์วางอยู่ข้างๆโน้ตบุ๊กของคุณนะ ถ้าคุณเปิดดูมันมีไฟล์อยู่2ไฟล์ ไฟล์หนึ่งเป็นรูปงาน อีกไฟล์หนึ่งฉันให้คุณ เพื่อเป็นการขอโทษกับสิ่งที่ฉันพูดไม่ดีไปกับคุณเมื่อคืน พอเขาพูดจบ เขาก็ค่อยๆปล่อยมือออกจากฉัน หัวใจฉันมันเบาหวิว เพราะความโล่งใจ หรือเพราะความรู้สึกอะไรกันแน่ ก่อนเขาจะปล่อยให้ฉันเป็นอิสระ คุณอ่านกระดาษโน้ตที่ฉันเขียนด้วยนะ อย่าเพิ่งทิ้งมันล่ะ ฉันวางไว้ที่โต๊ะทำงานของคุณ ของที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ฉันให้คุณเพื่อเป็นการขอโทษ ที่โทรไปพูดไม่ดีกับคุณเรื่องเมื่อคืน สิ่งเดียวที่ฉันทำมันได้ดีมากกว่าการพูดและการแสดงออก นั่นคือการเขียน ดังนั้นฉันจึงอยากบอกให้คุณรู้ว่าฉันแทบเป็นบ้า เมื่อรู้ว่าคุณไปเจอว่าที่คู่หมั้น หัวใจของฉันมันเจ็บปวดมากแค่ไหน แค่คิดว่าคุณกำลังจะไปเป็นของคนอื่น ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกมันเรียกว่าอะไร มันใช่ความรักหรือเปล่า เพราะทั้งชีวิตฉันก็ไม่เคยรักใคร แต่สิ่งเดียวที่ฉันเข้าใจ นั่นคือ ฉันคงหึงคุณมากไปหน่อย ติน ข้อความที่เขียนร้อยเรียงอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ฉันรู้ได้เลยว่าเขาตั้งใจที่จะเขียนมันมากแค่ไหน เขากลั่นกรองออกมาเป็นประโยคที่ใครได้อ่านแล้วก็ต้องเคลิบเคลิ้มและรู้สึกดี ชิ มาบอกว่าหึงมากไปหน่อย เราเป็นอะไรกันไม่ทราบยะ ถึงมาบอกว่าหึงฉัน ขี้ตู่ชะมัด คิดว่าฉันเป็นเมียเธอหรือไงไอสัตว์ป่า ร่างบางทำทีเป็นพูดออกมาแบบนั้น ทั้งที่หัวใจของเธอมันเต้นโครมคราม ใบหน้าขาวๆของเธอเห่อร้อนและแดงแจ๋ดังลูกมะเขือเทศ แม้เธอจะรู้สึกชัดเจนกับอีกคนว่าเธอหวั่นไหวมากแค่ไหน แต่สุดท้ายเธอก็รับไม่ได้ ที่ความรู้สึกของเธอเป็นแบบนี้กับเขา คนที่เธอคิดไว้แล้วว่าจะไม่มีวันรู้สึกดีด้วย ฉันยังคงมองกระดาษแผ่นนั้นด้วยความรู้สึกที่ไม่แน่ใจนัก ก่อนจะขย้ำจนมันยับยู่ยี่อยู่ในคามือ ลาก่อน คำจอมปลอม ฉันโยนมันทิ้งลงถังขยะใบเล็กใต้โต๊ะทำงาน ก่อนจะนั่งรวบรวมตั้งสติใหม่ เพื่อที่จะเริ่มทำงานวันนี้ มือขวาของฉันยกแก้วกาแฟใส่ปากอย่างเคยชิน และลิ้นรับรสของฉันก็เริ่มชินรสชาติของมันแล้วสิ ฉันเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับโน้ตบุ๊กก่อนจะเห็นโฟลเดอร์อยู่2โฟลเดอร์ รูปงาน final และอีกโฟลเดอร์หนึ่งคือ Sorry for my P ร่างบางแอบยิ้มกับประโยคสั้นๆอย่างไม่มีเหตุผล ก่อนพีรมนจะเปิดดูโฟลเดอร์งานที่เขาส่งมา รูปภาพเกือบ30รูปหลั่นขึ้นหน้าจอเป็นรูปเล็กๆ ก่อนเธอจะค่อยๆไล่ดู ตั้งแต่รูปแรกจนถึงรูปสุดท้าย ทุกรูปภาพมันเหมือนราวกับมีชีวิตมีจิตวิญญาณ เธอยอมรับในฝีมือของลูกทีมที่เข้ามาทำงานในตำแหน่งช่างภาพของเธอทุกคน แต่กับคนนี้ เธอ ก็เพิ่งจะเคยเห็นฝีมือการถ่ายทอดผลงานออกมาผ่านเลนส์กล้องเป็นครั้งแรก มันเหมือนทำให้เธอไปต่อไม่ถูก ทุกรูปสื่ออารมณ์และความหมายออกมาได้ทั้งหมด ทุกภาพสะท้อนความเป็นจิตวิญญาณของชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบและหาที่ติไม่ได้ เธอยอมรับว่าเธอประทับใจในงานของเขา ถ่ายดีขนาดนี้ไม่ต้องซ่อมแล้วละมั้ง ก่อนเธอจะอดไม่ได้ที่จะเปิดดูอีกไฟล์หนึ่งที่เขาบอกว่าให้เธอเพื่อเป็นการขอโทษ ทันทีที่เธอเปิดขึ้นมา รูปภาพประมาณ20กว่ารูปหลั่นขึ้นมาปรากฏบนหน้าจอ รูปทุกๆอิริยาบถของเธอถูกถ่ายทอดออกมาจากเลนส์กล้องตัวเก่งของเขา ทุกรูปเป็นการแอบถ่ายเวลาที่เธอเผลอ บ้าจริงๆ ฉันชอบทุกรูปที่เขาถ่ายให้จังเลย ทำไงดี คำขอโทษของเธอถือว่าฉันรับไว้ก็แล้วกัน ครั้งนี้ให้อภัย ฉันมองรูปทุกรูปด้วยความภาคภูมิใจ ก่อนฉันจะกดเซฟรูปภาพแล้วส่งเข้าในมือถือของตัวเองไว้